และในวันนี้ ผมสามารถเลือกทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน Minecraft ได้ ตั้งแต่เลือกโลกของเรา อาวุธ หรือแม้กระทั่งบอส และในตอนสุดท้าย ผมจะต้องเลือกการตายของตัวเอง และผมจะเลือกอะไรนั้น ไปดูกันเลย เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และอย่างแรกเลยตอนนี้เนี่ย เหมือนผมจะต้องเลือกนะครับผมว่าแบบ seed ที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็น seed อะไรฮะ มีเป็นแบบว่า seed ที่โลกมันพังนะครับผม seed ฟองสบู่เหรอ seed Nether นะครับ แล้วก็ seed mushroom เลือกยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้เนี่ยดูแปลกดีครับผม เอาเป็นว่าผมเลือกอันนี้ละกัน เฮ้ยคุณผู้ชม โลกนี้มันอะไรกันวะครับเนี่ย โอ้โห มี structure เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเหมือนจะมีแถบในการบอกเวลานะครับผมว่าการเลือกครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ฟาร์มของก่อนเลยละกันครับผม ก่อนที่เราจะโดน warp ไป ถ้ามี structure เยอะแบบนี้เนี่ย งั้นเราก็ต้องปล้นของดิครับ ผมนึกอะไรออกแล้ว เดี๋ยวเราไปปีนหอคอยดีกว่าครับผม หอคอยของเราใช่ไหมอันนี้แหละปะด้านบนเนี่ยน่าจะมีของดีอยู่นะครับ นี่เข้าทางนี้กันเลย ทุบกระจกไปครับผม โคตรเกรียน ขึ้นไปฮะฟืบ let's go เราจะต้องหากล่องให้เจอนะครับ อยู่ไหนนะกล่องฟืบขึ้นมาเอ้ยเนี่ยเจอแล้ว ขอเปิดหน่อยครับ มีทองกับที่ขุดนะครับผมเฮ้ยอยากได้กล่องมีกล่องไหม กระโดดไปตรงนี้ไปครับ ใจเย็นนะ จะโดน warp อยู่แล้วเนี่ย เร็วเร็วเปิดกล่องไปครับ นี่มีกล่องอยู่ครับผม ฟาร์มของฟาร์มของโอเคฮะ ใช้ได้เลย ใส่ไว้ก่อนละกันครับผม ทีนี้ไปตรงไหนต่อดีอะเฮ้ยอันนี้ได้ปะนี่ไงล่ะ โอ้โหกล่องอย่างดีเลยคุณผู้ชม นี่เก็บเลยฮะ อุ้ยกำลังจะ warp แล้ว คุณผู้ชมว่าครั้งต่อไปในการเลือกเนี่ย เขาจะให้เราเลือกอะไรฮะรอดูแล้วกัน แล้วก็ถึงเวลา มาแล้วฮะคุณผู้ชม เหมือนอันนี้เนี่ย เราจะต้องเลือก item นะครับผมไหนดูซิมีอะไรบ้างฮะ อันนี้เป็นดาบ copper เหรอ อันนี้เป็นเหมือนแบบอุ้ยกรงเล็บหรือเปล่าเนี่ย เท่จัดฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับผม แล้วก็ที่ขุดยักษ์เหรอฮะ โอ้โหโคตรใหญ่ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบนี้เปล่าตะเกียงวิเศษอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านะครับ ผมว่าอันนี้เท่สุดแล้ว ขอเลือกเป็นอันนี้ละกัน อุ้ยคุณผู้ชม กลับมาทีนี่แบบเหมือนปลดล็อกอะไรหลายอย่างเลยฮะ ด้านขวาบนเมื่อกี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับผม มันปลดล็อกอะไรกันนะ อุ้ยนี่ไง slicer เหรอฮะ ใช้เพชร4อันนะครับผม เหล็ก2แล้วก็โทเทม1โอเคผมจะวันนี้เราเนี่ยมีเพชรแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีเหล็กนั่นเอง เดี๋ยวหาก่อนครับผม ไม่ยากนะไม่ยากแถวนี้เนี่ยมีของเยอะผมเอ้ยรู้สึกว่าแบบถ้าผมไปที่เรือเนี่ย เราก็จะได้ elytra ปะไปตามหาดีกว่า อันนี้ยังไม่มีเหล็กนะครับปึ๊บอันนี้ล่ะ นี่ไง เจอเหล็กแล้วคุณผู้ชม รองเท้านะครับ ขาดกางเกงไปเหรอ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถือว่าก้าวหน้าแล้ว แล้วก็นี่ไงเรือของเรานะครับ ผมจะต้องไปแวะให้ได้เลย เอาล่ะเจอวันนี้ต่อไปดีครับ น่าจะไม่ตายหรอกมั้ง มาถึงแล้วครับจากวันนี้ค่อยๆลงนะครับถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ก็จะมียานะครับผมนี่ขอก่อนเลยแล้วก็ตรงนี้กล่องนะครับจะไปกับ elytra ครับผมนี่โอ้โหฟาร์มของแบบจุกๆเลยฮะตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวเราไปนี่กันต่อดีกว่าแมนชั่นนะครับผมเพราะว่าเราต้องการโทเทมนั่นเองไปดิไปดิลงมาประมาณตรงนี้ละกันนะครับ มาแล้วก็ต้อง craft เป็นดาบเพชรด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะตายได้นะครับผมถึงเวลาบุกเข้าไปไหนดูดิไอห้อง Evoker เนี่ยอยู่ไหนนะโอ้โหคุณผู้ชมเพียบเลยฮะอะไรวะเนี่ยน่ากลัวเกินใจเย็นครับค่อยๆคุยกันได้ไหมผมแค่มาหาของเองเนี่ยมันจะต้องสับกันขนาดนี้เลยเหรอเหมือนจะได้ยินเสียงแล้วนะครับห้องนี้ปะเนี่ยโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมโอ้โหใจเย็นครับ เราต้องสับมันอย่างรวดเร็วครับผมนี่ได้ของแล้วหนีเลยฮะไม่อยู่แล้วจ้าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้พวกนี้มันน่ากลัวเกินครับเรามา craft กันตรงนี้ดีกว่านะครับผมอาวุธใหม่ของเราใช่ไหมนี่ไงวางเรียงกันแบบนี้นะครับได้เป็น slicer นั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวพอเรา craft item นี้เนี่ยเหมือนด้านบนมันจะ reset ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าอาวุธนี้ทำอะไรได้บ้างครับผมกรงเล็บนะฮะอย่างแรกเลยคลิกซ้ายอุ้ยเหมือนจะเป็นการขุดได้นะครับผมแบบยิ่งกว่าที่ขุดอีกอะขุดยังไวเลยฟืบขุดได้หมดเลยฮะกด shift ล่ะอุ้ยเป็นการยิงลำแสงมาดิครับ laser beam โอ้โหพังหมดเลยครับผมแล้วคลิกขวาล่ะฮะโอ้โหเดี๋ยวคลิกขวามันจะเป็นการระเบิดเลยนะครับเนี่ยห้องหายไปหมดเลยครับผมอุ้ยเวอร์จัดตอนนี้เนี่ยเจอตัวอะไรก็ไม่น่ากลัวแล้วนะผมว่าเหมือนจะยังไม่ใช่อาวุธหลักเท่าไหร่ฮะแต่ว่าแบบเรื่องการขุดเนี่ยต้องไว้ใจได้เลยครับผมดูดิมันสุดยอดจัดอะระเบิดไปหมดอะโอ้โหดูดิห้องนี้หายเลยนะระเบิดอันนี้ได้ไหมนะครับนี่ไงบึ้มไปเลยครับผมขอของเพิ่มหน่อยได้ไหมล่ะครับอยากได้เป็นของกินบ้างอะมีไหมอุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมกำลังจะโดน warp อีกแล้วเนี่ย เขาบอกว่าให้เลือกสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผมรอบนี้คือสัตว์เลี้ยงเหรอมีอะไรบ้างสตีฟนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผึ้งตัวใหญ่ยักษ์ครับผมแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าสลามนะผมหน้ายิ้มแล้วก็เป็นน้องจิ้งจอกหรือเปล่านะฮะโอ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะแต่ว่าแบบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันดูเฟี้ยวด้วยว่ะเลือกตัวนี้ละกันไหนดูซิมันคือตัวอะไรครับอุ้ยนี่ไงมาแล้วเดี๋ยวนะขุดตรงนี้ออกก่อนเหมือนจะเป็นน้องแบบว่าสลามจริงๆด้วยนะครับเนี่ยหมั่นไส้ว่าขอต่อยหนึ่งทีได้ไหมอุ้ยเดี๋ยวต่อยแล้วมีของออกมาคุณผู้ชมอุ้ยอะไรอ่ะปั๊มของกินได้คุณผู้ชมนี่แหละที่เรากำลังต้องการเลยฮะปั๊มของกินไปดีครับแล้วน้องทำอะไรได้อีกไหมอ่ะคลิกขวาไปครับอุ้ยน้องโดดไปไหนอ่ะอุ้ยคุณผู้ชมคลิกขวาแล้วแบบเราสามารถลอยได้ฮะโอ้โห ลอยไปไกลเลยว่ะใจเย็นนะฮะเดี๋ยวขอลองใหม่ได้ไหมน้องสลามนะครับผมคลิกขวาไปนี่ไงโอ้โหคือจะบินแบบนี้เลยฮะแล้วก็บวกกับ elytra เนี่ยเท่ากับบินได้จริงๆเลยฮะ let's go ครับผมฟืบนี่บินลงมาครับถือว่าแบบได้เพื่อนมาร่วมเดินทางนะครับผมอันนี้ก็เป็น jelly apple เหรอฮะอยากลองกินน่ะแต่ว่าแบบยังไม่หิวนะครับผมระหว่างนี้ก็ระเบิดไปก่อนแล้วกันครับนี่ยังไงก็ยังชอบอยู่ดีครับผมพลังการขุดเนี่ยมันโหดจัดๆอ่ะคุณผู้ชม ทำลายแมนชั่นไปทั้งหลังเลยระเบิดไปครับผมเป็นไงสะใจจะจัดนะฮะอุ้ยเนี่ยสามารถกินได้แล้วครับผมไหนดูดิกินไปแล้วมีอะไรเปล่าเอาไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็เป็นของกินฟรีอะเนาะแค่นี้ก็ดีแล้วแหละเอาแล้วน้องไปไหนเนี่ยอย่าซนดิครับน้องสามารถตายได้หรือเปล่าวะถ้าโดนอันนี้ คงไม่ตายหรอกมั้งใช่ไหมเหมือนขุดได้ทีละชั้นเลยอะขออาหารเพิ่มสักชุดหนึ่งได้ไหมฟืบตบไปฮะน้องก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยเป็นแบบว่าตัวปั๊มของกินเนี่ยผมเอ้ยเอ้าอะไรวะน่ะน้องติดน้องติดอย่างนี้มันก็ต้องช่วยดิ ช่วยยังไงดีครับเนี่ยขุดอันนี้แล้วกันโอเครอดแล้วแล้วทีนี้ก็คือแบบของกินเพียบเลย เอ้าถึงเวลาเลือกครั้งถัดไปแล้วเหรออันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าเลือก chaos เหรอฮะคืออะไรวะอันนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าน้ำข้นๆนะน้ำธรรมดา bedrock แล้วก็ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย แปลกๆนะคุณผู้ชมเหมือนจะเป็น netherite นะครับแต่ก็แบบเป็นสีเหมือนเพชรอะลองนี้ก็ได้ ไหนดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะอุ้ยอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมระเบิดครับระเบิดโอ้โหเจ้าวันนี้มันต้องหนีเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หนีทันหรือเปล่าหนีทันหรือเปล่าโอ้ยตายอ๋อเหมือนจะยังงงๆอยู่ฮะก็คือแบบว่ามีฝน netherite เนี่ยตกลงมาแล้วผมโอ้โหเก็บของก่อนเลยแล้วกันอะไรวะเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า Ancient Diamond Block เหรอว่ะแปลกจริงๆด้วยนะขอลองหน่อยสิว่ามัน craft อะไรได้หรือเปล่านะครับโอ้โหแต่ตรงนี้คือเละเลยนะเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นของใหม่นะครับผมเอา pickaxe วางไว้เหรอกับแร่อันนี้นะครับอ๋อสามารถแตกมาเป็นแบบว่าเศษ6อันได้นะครับผมว่ะทำไอ้นี่ดีกว่า Smithing Table นะฮะ เรามาอัปเกรดกันดีกว่าเรามีชุดเกราะเพชรใช่ไหมล่ะหมวกเพชรนะครับใส่อันนี้เข้าไปหุ้ย Ancient Diamond ว่ะจัดไปฮะอันนี้ก็จะเป็นเกราะตรงตัวนะครับผมใส่เข้าไปเลยรองเท้านะครับแล้วก็กางเกงเนี่ยไม่มีก็ช่างมันแล้วกันครับผมแล้วถ้าเป็นดาบล่ะฮะไหนลองดูดาบดิอุ้ยกลายเป็นอะไรอะ Ancient Diamond Sword ครับผมรู้สึกรูปร่างมันเท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาแล้วใส่ชุดเกราะก่อนเลยครับไหนดูซิจะเท่หรือเปล่าโอ้โหสุดยอดครับผมแล้วดาบนี้ล่ะนี่เป็นดาบใหญ่เลยนะฮะได้อาวุธใหม่แบบนี้เนี่ยเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับตบไปครับผมมันจะแรงหรือเปล่ามาดิดาบใหม่เลยนะผู้เสือตายซะอุ้ยเดี๋ยวรู้สึกตบไม่ตายฮะ <laughs> ดาบปลอมมะเนี่ยคือรูปร่างอะเท่นะผมแต่ว่าแบบ damage อาจจะยังไม่จัดจ้านฮะ เอ้าเลือกครั้งถัดไปแล้วเหรออันนี้บอกว่าเลือก structure นะครับผมมีอะไรบ้างอะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า DN นะฮะน้องไก่เดี๋ยวนะแล้วอันนี้อะไรอะปะการังหรือเปล่าครับแล้วก็แอปเปิลสุดแปลกนะครับผมสีแบบนี้ซะด้วยแบบว่า texture ไม่โหลดอ่ะอันนี้แหละน่าสนใจสุดครับเลือกอันนี้เลย อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบจะมีวิญญาณนะครับผมเฮ้ยใจเย็นนะฮะเรื่องนี้ต้องไปเล่าใน The Ghost อยู่ๆผมก็โดน warp มาแล้วก็โดนกลุ่มผีเนี่ยไล่กระทืบนะครับผมอุ้ยมันจะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้เนี่ยแต่วันนี้ต้องฆ่ามันครับโดนไปดิ สับไป ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นขวานเนี่ยน่าจะแรงกว่านะครับขออนุญาตใช้ขวานแล้วกันไอ้ดาบเท่ๆเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนวีน้องผีเยอะจังเลยอะฮะผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับผมต่อมันไปวิมีของ drop ด้วยวิญญาณ drop เหรอฮะต่อไปครับผมใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วตายตายเหอะโอเคครับผมวิอันนี้มีกล่องด้วยนี่ไหนดูซิมีอะไรนะครับปึ๊บโอ้โห สเต็กทองคำครับผมแจ่มเลยอย่างงี้โอ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดเหรอโอ้มันเฮี้ยนจริงด้วยนะโอเคตายแล้วครับผมแล้วก็นี้เนี่ยแอปเปิลของเรานั่นเองไหนลองกินดูดิจัดไปครับปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะรู้สึกว่าแบบเราสามารถบินได้เหรอฮะก็ทำให้เราบินได้โอ้โหขอบคุณครับข้างในนี้มีอะไรหรือเปล่านี่ไงวิญญาณเฮี้ยนอีกตัวหนึ่งนะครับเฮี้ยนเหรอฮะตบไปดิตายซะนะครับผมอันนี้มีอะไรปะวิของเยอะเหมือนกันนี่เก็บมาเลยแอปเปิลเทพนะครับผมทำให้เราสามารถบินได้กันเลยทีเดียวเอาล่ะอันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าประตูมิติหรือเปล่าครับเนี่ยไหนลองไปดูดิ let's go อ๋อเหมือนจะเป็นการเลือกครั้งถัดไปนะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเขาบอกให้เลือกมิตินะครับผมเลือก dimension อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยกรรไกรนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าคริสตัลสีเหลืองอะไรดีวะไม่แน่ใจฮะอันนี้ดีเอ็นแน่นอนแล้วก็ปะการังอีกหรือเปล่าวะเนี่ยเอานี้แล้วกันสีถูกโฉลกครับผมขอเลือกอันนี้ เอาแล้วผมมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงคริสตัลสีเหลืองนะครับผมอ๋อเหมือนจะเป็นรังผึ้งหรือเปล่าโอ้โหผมมาอยู่รังผึ้งเหรอเนี่ยสวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหมิตินี้กว้างเหมือนกันนะครับเอ้ยมีน้องผึ้งว่ะผมว่าเราไม่ควรเป็นศัตรูกับเขาเลยนะฮะในทางที่ดีเนี่ยโดดเราไปดูดิข้างล่างนี้มีอะไรปึ๊บนี่แช่น้ำผึ้งครับผมหวานจัดว่ะเราสามารถบินได้นี่หว่าใช่ไหมขอบินหน่อยละกันนะครับน้องผึ้งเหรอผมจะตบดีปะวะหมั่นไส้อะขอตบทีนึงแล้วกันเรียบร้อยฮะสร้างศัตรูครับผมทำทำไมวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไหนๆก็ต้องสู้แล้วเนี่ยก็ลุยกันดีกว่าครับมาดิใช้นี่ใช้นี่ขวานครับผม มาดิครับตบไปเรียบร้อยครับผมชนะผึ้งฮะ <laughs> ดีใจจัดขออนุญาตบินดูนิดนึงนะครับคุณผู้ชมมันกว้างขนาดนี้เลยเหรอรังผึ้งเนี่ย วิแถวนี้มีสีเหลืองเยอะเหมือนกันนะแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นแบบว่าสลามเหรอฮะขอต่อยหน่อยดิปึ๊บต่อยสลามไปตัวนี้ตบแล้วได้อะไรปะเนี่ยเอ้าหายไปเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรอแบบว่าว้าวครั้งถัดไปแล้วกันฮะโอเคเรียบร้อยจ้าวันนี้ เขาบอกให้เราเนี่ยเลือก final boss นะครับผมโอ้โหตัวอะไรครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าซอมบี้ยักษ์นะฮะนี่ตัวอะไรไม่รู้อันนี้หอยทากเหรอครับหอยทากกับ Ender Dragon โอเคตัวนี้เบื่อแล้ว ผมคิดว่าไหนๆเราก็เลือกได้เนี่ยเราเลือกตัวที่มันดูแบบว่าอ่อนแอที่สุดไหมเราจะได้สู้ได้แบบสบายๆไงงั้นก็เลือกไอ้เจ้านี่แหละฮะหอยทากของเรา อ๋อเหมือนตรงนั้นเนี่ยผมจะเห็นเป็นหอยทากเลยนะครับที่เราเลือกไว้เนี่ยขอแวะไปดูหน่อยสิสวัสดีครับหอยทากมันจะทำอะไรเราบ้างอุ้ยนี่ไงบอสจริงด้วยคุณผู้ชมมาดิครับต่อสู้หน่อยไหมล่ะฮะฆ่ามันอุ้ยคุณผู้ชมต่อไปรู้สึกเหมือนมันจะไม่ตายเลยว่ะอุ้ยถึกเหมือนกันนะเนี่ยมาดิครับสับไปอุ้ยเรียบร้อยครับผมถือว่าเป็นการเลือกบอสที่ดีฮะเพราะว่าแบบที่ผ่านมาเนี่ยเลือกแต่บอสโหดๆใช่ไหมล่ะครั้งนี้ก็แบบอยากได้บอสที่มันฆ่าสบายบ้างนะครับผม เอ้ากลับไปที่เดิมแฮะโอเคครับผมมันจะมีอะไรให้เราเลือกอีกไหมนะตอนนี้เราก็เลือกมาแบบ7อย่างแล้ววะตั้งแต่ที่เลือกมาเนี่ยอยากรู้แล้วครับครั้งสุดท้ายมันคือเลือกอะไร โอ้มาแล้วคุณผู้ชมการเลือกครั้งสุดท้ายของเราเนี่ยเลือกการตายของตัวเองครับ แย่แล้วผมจะตายยังไงดีเนี่ยอันนี้คือแบบว่าหัว skeleton นะครับผมแต่ว่าแบบมันดูโหดอ่ะอันนี้ล่ะเป็นเสื้อนะครับอันนี้ anvil ครับผมแล้วก็ไข่เหรอฮะไข่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะเลือกอะไรครับแต่ผมเจอแบบตัวเลือกที่ผมถูกใจแล้ว ให้ anvil เนี่ยถ้าผัวเราตายก็คงไม่เร็วเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเลือกอันนี้แหละครับ ในวาระสุดท้ายเนี่ยเราต้องตายแบบนี้เหรอ anvil นะครับโอ้โหนี่ไงทับครับผมโอ้ไม่ตายคุณผู้ชมเรารอดจากความตายได้โอ้โหเหลือเลือดแบบว่าหนึ่งหัวใจพอดีเลยฮะโอ้ผมก็ดวงแข็งเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จบทุกการเลือกได้แล้วนะครับผมโดยที่ไม่ตายด้วยฮะในตอนสุดท้ายแต่ว่าตายตอนไอ้นั่นน่ะอุกกาบาตถล่มอ่ะคุณผู้ชมโหดจัดเลยฮะอันนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ